สองเริ่ม
นะครับ วันนี้ อาโอ๊ตนะครับ มาอยู่ที่ ชายทะเลนะครับ กาหลงนะครับ ก็วันนี้ก็ มาดูวิธีการดุนเคยตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็มีแต่เคยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีวิธีการ test ก็เป็นไม้นะครับ อย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับน้องๆเนี่ย เป็นไม้นะครับเขาเรียกว่าไม้ test เคยคอยดูนะนี่ไม่มีนะ เดี๋ยวผมลองจิ้มไป
อ๋อไม่โกงไม่โกง
ไม่โกง
เดี๋ยวให้โกง
เดี๋ยวนะครับ ไม่โกงไม่โกง คือไม่ตรง ครับ อันนี้ เรานะครับเห็นไหมครับ นี่วิธีการ test เราก็จะมีเคย เห็นไหม นะครับ พอเรารู้ว่ามีตัวแล้ว เราก็เตรียมเอาคันดุนลงแต่ผม test ลงไปแล้วนะครับ ก็จะดูว่าการ test นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เราก็ลอง เรือก็วิ่งตัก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 ไปเรื่อยๆนะครับ พี่ครับแพนดูหนะครับ ว่าสมาชิกเราเป็นไงบ้างนี่นะครับ ดู นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ หน้าชายทะเลกาหลงก็แล้วครับ กะปิ บ้านกาหลงนะครับ เห็นไหม โอ้ยนี่สูงสุดแล้วนะครับ อ๋อนี่นะครับ อันนี้เรือก็ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ test เราก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ นะครับ เราก็จะวิ่งสวนไปสวนมานะครับ ก็คือ เรือวิ่งตัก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 มาเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆพอปุ๊บแล้วเราก็จะมี test นะครับ ก็จะมีข้างเรือ นะครับ ข้างเรือก็จะมีอวนนะครับ มีละวะนะครับ ก็ยกดูว่า <coughs> มีเคยเข้าหรือไม่นะครับ โอเคพอก่อน